เอาแล้วเชฟ โอ้
โอ้
มาครับทุกคนมื้อนี้เนาะครับผมสิพามาเฮ็ดอันนี้กินครับผม ทอดใบขนุนเนาะครับ ใบขนุนกับใบมอน เดี๋ยวสิล้างก่อนเลยเนาะครับผม เดี๋ยวสิไปรอชมเนาะตอนทอดเสร็จแล้วเนาะครับว่าสิแซ่บบ่
เกิดอันลืมเกิด ชิลืมติดนะ
เดี๋ยวสิล้างใบขนุนก่อนเนาะครับ ใบขนุนเดี๋ยวสิกินเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บบ่
ใบบักมี่
ล้างให้สะอาดด้วยครับ
เอาครับจุดไฟให้เชฟเขาทอด ใบขนุนครับผม ไฟให้เชฟ เชฟรถเหล็ก
เชฟกระทะยักษ์
เชฟโลหิตนะ
เชฟกระทะจิ๋ว
ครับทำการเตรียมไฟรอเชฟครับผม เชฟก็ล้างใบขนุนอยู่นู่นครับ เราก็ทำการจุดไฟรอครับ แช่โอเค
มาครับทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเดี๋ยวผมสิพาทอดใบขนุนกินครับ
พอพอพอ
อันนี้น้ำมันหมูด้วยครับ
พอไปเรื่อยตัวชื่อใด
ทอดใบขนุนกับ ใบมอน เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งครับว่าสิแซ่บบ่ นี่ครับผม
แจ๋วครับแจ๋ว
ลองเบิ่งเด้อ รอให้น้ำมันมันเดือดก่อนเด้อครับ เห็นเขากินเนาะครับผมก็เลยอยากลองเบิ่ง ว่าสิแซ่บบ่ รอให้น้ำมันมันเดือดก่อน ใครเคยกินแน่ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับ ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะครับ
จักคือกันเด้อบ่เคยกินครับ สิลองกินเบิ่งนี่ล่ะ
เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน
โอ้
ก็สิได้แล้วครับเดี๋ยวผมสิทอดใบขนุนก่อนเนาะครับ ทอดใบขนุนก่อนเด้อ
โอ้
โอ้ ก็ต้องทอด ดนเนาะครับพอให้มันกรอบครับ นี่ครับ
ไอ้วิกเมาจ่อย
ใบแก่ มันก็ดำงี้ใบหม่อนก็ดำเหมือนกัน
มันได้อย่างนี้บ่ฮะ
อย่างนี้แต่มันไม่ดำขนาดนี้เพราะเราใช้ใบแก่
นี่จิดาอันนี้ฟ้องไปคนดี
ใช่ได้
แค่นี้บ่
แค่นี้พอแล้วพี่
เมื่อกี้ ของเขาไม่ใช่ก็ใส่อันนี้ด้วยบ่
อาจารย์มา
พักมาก็แห้งแล้วใส่แป้ง
อืม
โอ้ครับ
บางคนก็ใส่แป้งบางคนก็ไม่ใส่
อืมโคลดได้
ของเราไม่ได้ใส่แป้งนะครับ
โอ้ครับ
ทอดพอให้มันกรอบเนาะครับ
จะคลอดสิฮะ
รออยู่พี่ไฟแรงพอพี่
ร้อยเบอร์
เอา
ออกมามันจะกรอบเลย
โอ้
<laughs>
โห เลือกลังเลือกคลันมาดักเนี่ยเว้ย
ใส่ทีเดียวเยอะๆเลยพี่
สมน้ำหน้า
เอาแล้วเชฟ โอ้
โอ้
เอาเลย
ครับแบบนี้ใหม่ได้ไหมครับ
บอกให้มาร้อย
พอพอพี่ เขาทอดแก้แห้งมามันจะกรอบ
อืม อืม
หล่นไปได้หนึ่งน้อย
หนูอนุขมามุยเฮยหนู
อืม อันนี้ตกครับ ไป
น่า
อ้า
ใครดวงดีนะครับ
เอาด่าหนูเลย เอาไอ้ที่เราเนี่ย
โอ้
ไฟลุก
โห
เออเอาเรียก เอาเรียกแซ่บ
แม่นบอกเนอะ
โอ้เจริญปี
พูดเลย
ไฟแรงเกินครับผม
เดี๋ยวสิมาลองใบมอนเนาะครับผม
ใบมันนี่ยืดจบปุ๊บยืดเรื่องเลยเด้อแสดง
หอมมากเลยครับ หอมแบบ
เพราะเขาให้มันแค่หยักๆนี้นะพี่
พอมาพอ
พอแล้วพี่
ที่ข้างๆเสร็จแล้ว
อืม
เออ
นี่ไฟลุกแน่นอนพี่
ใช่ครับ ใบมอน โอ้โห โอ้โห
อืม
ใบแก่
นี่ด่าคิว คิว
มันมีเขียวๆอยู่มีอันนั้นอยู่
คนนี้อันอ่อนครับ
นี่นี่ด้วย
นี่ครับ
น่ารัก
หอมดี
อ้าวพี่
ราศีก็เดินแบบนี้
นี่ ได้แล้ว
ไม่เคยกิน
โอ้เมา
อยากกินอ่ะไม่เคยกินด้วย ใช่ไหม
น่ารัก
โอ้ผมว่าหอมมากเลยครับ ผมว่าน่าจะกรอบอร่อยมากเลยหอมหอมแบบ อืม
แล้วก็ลวก
เหมือนจะแซ่บเลยครับ
หน่อย
หน่อย
พอแล้วครับ
ปล่อยเถอะ
เอาทิ่มมานี่
นะ
เอา
นี่ชักเจก
เลย
นี่ครับผมเสร็จแล้ว
มาครับทุกคนเดี๋ยว ถอดมาเมื่อกี้เนาะครับเดี๋ยวผมสิใส่รสดีเลยครับผม
ขอเยอะๆเลยนะพี่
ไหนล่ะรสดีไม่มันไม่ออก
ครับเดี๋ยว
เยอะๆเลย
โรยรสดีไปเลยครับอันนี้ก็คือใบมอนเนาะครับใบมอนกับใบขนุนครับผม
ให้ลุงน้อยชิมดูครับ ชิมดูครับว่าอร่อยจริงไหม
โรยลงไป
เยอะๆเลยพี่เข้มๆมาก่อนเลย
เอาเข้มๆหน่อย
มองล่าง
ขับก็เค็ม
อร่อยไหม
อะไร
อืม
แบบ
อร่อยไหม
ไปไว้ไปไว้ไปไว้ไปกี่ครั้ง
นี้เลยพี่ แบบนี้เลยพี่
อืมไปเลย
โอ้ย
อ่า
เดี๋ยวสีซิมเบิ้งนะครับว่าสิกรอบบ่ อันนี้ว่าอันนี้คืออันนี้คือใบหม่อนนะครับ
ใบหมอน อือหือ แค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว
อร่อยไหม
กินอยู่เนาะ
เรามาชิมใบหมอนกันนะครับ
เอาครับ
เค็มครับกว่า
อือหือ ครับอีดี
อืม
อะไรเป็นไง
เห็นแล้ว ใบหม่อนกรอบ
เดี๋ยวเราจะมาชิมดูครับ
ดูใบขนุน
อือหือ กรอบมากครับ รสดีเต็กปิ๊ก
ใบ ใบขนุนอร่อย
หนึ่งเซนอัน อืมลุยเนาะ แซ่บครับ
ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็ทอดใบขนุนเนาะครับกับใบมอนครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมเนาะครับอืมก็สำหรับคลิปหน้าเนาะครับ
กระดูกนี่มั้ง
อร่อยมากครับ
ว่าสิเฮ็ดหยังก็ติดรอติดตามเนาะครับผมก็
ขนุนอ่อนอร่อยพี่
ขอกล่าวความว่าสวัสดีครับผม